สวัสดีครับ อยู่กับ Gai Ga Gaming นะครับ คลิปนี้ผมจะมา พูดถึงแนวทางการเล่นแล้วก็เป็นแนวคิด ในการเล่นพาคาทาโร่นะครับ ของตัวผมเองนะ ผมออกตัวก่อนว่าเป็นแนวทางการเล่นและแนวคิดของตัวผมเองนะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจาก ของสวมใส่ก่อนนะครับ ตอนนี้ของสวมใส่ผมเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเซตที่ผมใช้เก็บเลเวลนะ ก็จะเป็นตามที่เห็นนี้เลย ส่วนการ์ดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ย มันก็จะมีตามนี้ มีหมาน้ำตาล งูดำ บิ๊กฟูด ซึ่งในอนาคตผมจะใส่เป็นบิ๊กฟูด3ใบนะครับ ผมเก็บตังค์อยู่ ก็ประดับเนี่ยผมเป็นการ์ดเงือก2จริงๆผม ก่อนหน้านี้ผมใช้การ์ดเงือก3ใบ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีซีรั่มเพิ่มมาแล้วใบหนึ่ง เซตเก็บไว้ผมก็จะใส่เป็นซีรั่มใบหนึ่งนะตอนนี้ ก็ พวกการ์ดในชุดเนี่ย เซตเก็บไว้ผมไม่ใส่เพราะว่าผมขี้เกียจถอดไปถอดมา เดี๋ยวผมจะพูดต่อเลยก็คือไอ้พวกการ์ดในชุดเนี่ย มันจะอยู่ในเซตที่ผมใช้ KVM คือมีการ์ดเลือด นะแล้วก็เซต KVM เนี่ยผมจะใช้แหวนเขียว เป็นแหวนเขียว2ข้างแทนแหวน60เพราะผมต้องการใช้ชุบเลเวล5แล้วก็ใส่เป็นการ์ดเงือก3ใบนะครับ ทีนี้ ชุด KVM เนี่ยผมใช้เป็นขาว50นะ ซึ่งขาว50เนี่ยมันจะได้เป็นปล่อยพิษ ลดเลือด 4.5% ของ max HP ของตัวใกล้ๆอ่ะนาน4วิ เวลาพวก knight พวก พ่อค้าอะไรเงี้ยที่มันเข้ามาล้วงเราอ่ะ มันก็จะติดเอฟเฟกต์นี้ด้วยนะ คือมันก็ไม่ได้แรงแบบไปฆ่าใครได้แต่ว่ามันก็ ทำให้รำคาญได้อยู่อ่ะ ก็ อ๋อแล้วก็ เซตที่ลง KVM หรือกิวออะไรเงี้ยผมจะใช้เป็นโล่นี้นะ เป็นโล่ขาว60เพราะว่ามันได้เป็น ฟื้นฟู HP นะครับทุก5วิ ถ้าผมโอนบวก6จาก โล่ ที่ผมใช้เก็บเวลเนี่ยโล่50เนี่ยที่เป็นโล่ M Attack มา บวก6เนี่ยมันจะได้รีอยู่ 9% นะ5วิรี 9% ซึ่ง สำหรับตัวผมอะ5วิมันรีขึ้นประมาณ 30,000 กว่า แล้วการลง PVP อะ มันโดนลดฮิวอะนะ แต่ว่าเลือดที่เด้งมันจะเด้งเต็มนะ เพราะฉะนั้นก็คือมันจะคุ้มนะถือว่าคุ้มเลยแหละ5วิเด้ง 30,000 มันก็ทำให้เราเอาเราลงยากขึ้นพอสมควรนะ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปที่เซตอันนี้ก่อน ส่วน พวกการอัพ status อะไรมันก็เหมือนทุกคนยังไงมันต้องอัพ INT ตันอยู่แล้ว อัพ INT ตันนะแต่ว่า preset เก็บเวลอะผมใส่ strength เพราะอะไรเพราะว่าผมจะเอาน้ำหนักแบกของ ให้ กระเป๋าผมอะมัน เกิน 50% ช้าที่สุด จะได้ไม่ต้องเปลืองยา mana นะครับ mana มันจะได้เด้งได้เอง เนี่ย HP mana HP มันจะได้เด้งได้เองนะ ส่วนถ้าเป็น KVM เนี่ยก็คือจะใส่ VIT ให้เต็ม แล้วค่อยไปใส่ INT นะ ส่วน เดี๋ยวเราดู skill ที่ผมใช้ฟาร์ม ผมพาไปดู skill ที่ผมใช้ฟาร์ม เวลาฟาร์มเนี่ย ช่วงนี้ผมจะเผา โอดินกับ ไมโยกนะเพราะว่า ไมโยกคนมันไม่ค่อยเยอะมาก มันไม่ได้ดีที่สุดอะแต่ว่าคนมันน้อยผมก็เลยไปนะ ช่วงเลเวล65เยอะที่สุดตอนนี้มันก็น่าจะยังเป็นอนูบิสอยู่นะ แล้วอนูบิสมันเป็นท่า undead นะครับ skill พามันก็จะโดนแรงอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไมโยกก่อน ซึ่งเวลาผมฟาร์มอะ ผมก็จะใช้ skill แบบนี้ ผมจะใช้เป็นเซต skill นะ ก็คือใช้ Holy Light Turn แล้วก็ Judex ใช้แค่3 skill นะ พวกนี้ผมไม่ใช้เลย เพราะว่า ตัวผมอะ มันจะสามารถฆ่ามาโยกได้ใน3 skill นี้พอดี เดี๋ยวดูนะ Judex Turn Holy ตายพอดี เนี่ย คือตัวผมอะมันฟาร์มอย่างเงี้ยแล้วมันพอดีแต่ถ้าของใคร มันเหลือมากกว่านี้หรืออะไรอะคุณก็ต้องไปปรับเอานะครับ หรือคุณจะมายืนตรงนี้ก็ได้ คุณจะมายืนระหว่าง2ตัวแล้วคุณเปิด Signum ก็ได้ มันก็จะได้ damage เพิ่มมานะ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องไปปรับเอาเองนะครับ ส่วนจุดที่ผม ฟาร์มผีนะจุดที่ผมฟาร์มผีก็คือตอนที่ผมไม่มีโอดินนะ คือผมจะมาฟาร์มที่ มูหนักนะครับจุดที่เป็น3กอง ซึ่งเวลาฟาร์มมูหนักเนี่ย skill อะ ผมจะไม่ใช้เซต3อันละผมจะใช้แค่ Holy Light จะมีแซง Holy Light Blue Watch แค่นี้นะผมใช้แค่นี้เลย3อัน ผมเคยทำคลิปไว้แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังที เดี๋ยววิ่งไปให้ถึงก่อน โอเค ทีนี้ ที่ผมฟาร์มเนี่ยคือเวลาฟาร์มเนี่ยก็คือ ยืนทับกองมูหนักนะครับ แล้วก็เซตค่าเนี่ยก็คือ เป็นหน้าจอ แล้วก็ตั้งกลับสู่ที่เดิมด้วยนะ เพราะว่าบอลการมันตีกระเด็น แล้วก็เปิดโต๊ะกลับอัตโนมัติไว้ เพราะว่าเวลาเรา auto อะเราไม่เล็งมูหนักนะครับ เราจะเล็งบอลกัน แต่ว่าเราตั้ง โต๊ะกลับอัตโนมัติอะ เวลามันโดนมูหนักตีอะมันก็จะสวนมูหนักด้วย มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็คือ มันจะเรียกกองบอลกันเข้ามา เดี๋ยวมันจะเรียกกองบอลกันเข้ามา หากองมูหนัก เราก็จะได้ฟาร์ม2กองตลอด หรือบางทีก็3แล้วแต่จังหวะนะ แต่ส่วนมากจะเป็น2กองตลอด ตรงนี้เร็วที่สุดแล้วนะครับสำหรับพีท แต่ถ้าคุณจะมาตรงนี้ได้อะ คุณต้องมีเงือกนะ อย่างต่ำก็คือ2ใบอะอย่างที่ผมใส่อะ อ๋อแล้วผมก็มีนี้ ผมมีนี้ด้วยก็คือได้มาอีก 10% นะ คือคุณต้องมีประมาณนี้ไม่งั้นก็ไม่ได้ทำอะไรนะ สตันไม่ได้ตีอ่ะ แล้วก็การที่หัวผมเป็นเวลิตนะ ผมเป็นเวลิต3ใบ แล้วก็ โอเค แค่นี้พอแล้วกันนะ ผมให้ดู ก็ประมาณนี้ที่ผมใช้ฟาร์ม เดี๋ยวเราไปดูกันเวลาเราตีบอสกัน คือพระที่ตัวผมเล่นอ่ะ ผมจะส่วนมากพระเขาจะเล่นเป็นแบบ ไปถึกกันใช่ไหม แบบเน้นไปทางถึกตายยากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ส่วนตัวผมอ่ะ คือผม เล่นแบบนั้นมันไม่ตอบโจทย์ผมอ่ะ คือเล่นแบบถึกอ่ะมันดีอยู่แล้วนะ คือถ้าคุณใจรักการเล่นพระแล้วคุณอยากเล่นถึกอ่ะมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยตัวผมอ่ะ คือเล่นแบบนั้นมันไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าที่ผมมาเล่นพระเนี่ย เพราะว่าคนในตี้ผมอ่ะ มันไม่มีใครเล่นไง มันเหลือ ผมก็เลยมาเล่น แล้วทีเนี้ยผมต้องการอะไรที่มันสนองนี้ตัวเองด้วย ผมก็เลยจะไม่ไปทางแบบ ผมก็เลยจะไม่ทำไปทางถึกนะครับ เนี่ย อย่างออฟแมวเนี่ย ผมก็เน้นไปทางอิน วิทเนี่ยเดี๋ยวรอแก้ ไม่มีตังค์ เนี่ยออฟแมวผมจะไปอินหมดเลยนะ ผมจะพยายามทำไปอินให้เยอะ เนี่ย ผมจะพยายามแปะอินไว้ให้หมด แล้วก็ skill ที่ผมใช้ตีบอสนะ เดี๋ยวเราลองกับ พิวนี่แล้วกัน skill ที่ผมใช้ตีบอสนะครับ เซตมันก็จะมีประมาณนี้ ก็คือ3 skill 3 skill เดียวนะ Holy Light Judex Holy Light Turn Dead Judex แล้วก็ Magnus skill โจมตีหลักๆคือ4 skill นะครับ คือ4 skill 3 skill นี้แล้วก็ Magnus ส่วน buff เนี่ย ผมมีแค่ Blessing กับ Im นะ buff อื่นผมว่ามันไม่เห็นผลมากอะแต่ว่า Im เนี่ยเวลาใส่ให้เพื่อนนะเห็นผลเยอะ แล้วก็ อาวุธเงานะ อาวุธเงาผมเลเวล4นะครับ อันนี้ผมอัพค่อนข้างมั่วแต่ว่า คือจารึกอะมันเหลือ จารึกอะมันเหลือผมก็อัพไปอะ แต่ว่าที่ไม่เหลือคือขยาย เพราะฉะนั้นขยายเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย haste อันเนี้ยจริงๆก็ไม่น่าอัพหรอก ควรจะไปเน้น M Damage Bonus M Pen สองอันนี้มากกว่านะ M Attack จริงๆก็อัพได้นะเพราะว่ามันก็ส่งผลต่อการฮิวนะครับ ส่วนพวก ขั้นหน้า พิมพ์ลายอะไรเงี้ยผมก็ใช้อันที่มันใช้ได้สูงสุด แล้วก็อันเนี้ยใส่ของแมกนัสเนี่ยแมกนัสเราแรงขึ้นเยอะมากเลยนะ ผมจะลองให้ดูผมจะลองแบบไม่มีนะ แล้วดู damage แมกนัสผมนะ ดูนะครับ เขาละเท่าไหร่ 11,720นะครับ แล้วเดี๋ยวดูพอผมใส่นะ ดูนะ ขึ้นมาเป็น 20,000 เลยนะ แรงขึ้นเยอะมากเลยนะ เกือบเท่าตัวนะจาก 11,000 ขึ้นมาเป็น 20,000 ทีนี้เวลา ล่าเนี่ย มันก็จะวนลูปไปแบบนี้นะ แมกนัสเนี่ยผมใช้เลเวล4เพราะว่า ผมต้องการให้ cooldown อ่ะมันวนเร็วนะ จริงๆคัดจริงๆลดไล่ผมทำได้มากกว่า 5.5 อยู่แต่ว่า ผมอยากให้มันไล่ได้บ่อยเพราะว่าบอสอ่ะมันไม่อยู่นิ่งไง เวลาบอสมันเดินเราจะได้ตามไปลงแมกนัสที่เท้ามัน ได้บ่อยขึ้น เนี่ยมันก็ประมาณนี้ครับ damage ที่ผมทำได้กับบอสก็ถ้าเต็มข้อนะคือถ้ามันยืนแช่แมกนัสตลอดเวลา ก็เนี่ยวิหนึ่งก็ประมาณ 160,000 170,000 อะไรเงี้ยนะ คือมันก็ไม่ได้แรงมากอะถ้าเทียบกับอาชีพอื่นอะแต่มันก็ช่วยแบบช่วยปาร์ตี้ได้เยอะเพราะว่า ปาร์ตี้ผมก็ไม่ได้มีคนที่แบบเป็นสุลต่านอะทุกคนมันก็ต้องช่วยกันอะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ พวก preset 100ชั้นอะไรมันก็เหมือนมันก็ใช้คล้ายๆกับเก็บเลเวลนะ ผมจะพูดถึง preset QVM นิดนึง skill ที่ผมใช้ในการ QVM เนี่ย ผมจะใช้ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคนอื่นเขาอาจจะอัพ buff เต็ม แบบไปทาง buff เลย full buff อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวผมมันจะไม่ใช่เพราะว่า เวลาผมเล่นนะ แต่ว่าผมว่าผมจะไปทางเป็นป่วนมากกว่า ป่วน damage แล้วก็เป็น damage ด้วย skill ป่วนก็จะมี slow มีใบใช่ไหม แล้วก็เนี่ยผมจะใช้แมกนัสเนี่ยผมเรียง skill แบบนี้ อันนี้คือหน้าที่ผมปล่อย auto นะ อย่างใบอะไรเงี้ยผมก็ปล่อย auto ไปเลยผมก็ไปล็อกหัวเอาแล้วก็ให้มันใช้ skill เอาแต่ว่าเนี้ยพวกนี้คือผมจะกดมือ แมกนัสผมก็ใช้กดมืออย่างบางทีเวลาเราวิ่งอ่ะ เราวิ่งใน KVM ใช่ปะ แล้วบางทีมันเรายังไม่ได้โดนอะไรอย่างเงี้ย เราก็โยนแมกนัสไป ตรงที่เขาตีกันอยู่ ก็ช่วย damage ได้เยอะนะครับเยอะมากเลยแหละ แล้วก็ skill ที่สำคัญใน QVM อีกอันหนึ่งก็คือ Holy Light นะครับเพราะว่า Holy Light อ่ะ มันจะลบล้างเอฟเฟกต์ Kyrie นะ ของตัวเป้าหมายที่เราใส่ Kyrie ก็คือ skill นี้ที่มันบล็อกโจมตี10ครั้งหรือคิดเป็น 30% ของ Max HP อ่ะ ใส่โดนใส่ Holy Light ก็คือล้างไปเลยนะ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะ stun ด้วยใครไม่มีเงือกก็คือจะรำคาญเราอะ แล้วก็สำคัญคือชุบ5นะ ชุบ5เนี่ยมันจะไล่เร็วมาก cast time มันแค่ 0.2 วินะครับ คือชุบเนี่ย cast time มันจะลดลงเรื่อยๆตามเลเวลนะ เพราะฉะนั้น เวลาเล่น PVP ต้องพยายามทำ ชุบ5ให้ได้นะ แล้วก็ QVM ก็ หลักๆก็มีแค่นี้นะ ก็ ขาดอะไรไหม ผมว่าน่าจะไม่ขาดแล้วนะ เรื่องสัตว์เลี้ยง คือผมมี2ตัวอันนี้ไอ้ผึ้งเนี่ยผมได้จาก quest ที่มันให้จับ5ครั้ง ส่วนตัวหลักเนี่ยผมใช้เป็นค้างคาวเพราะว่าผมอยากได้เป็นค้างคาวแดงนะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกพูดถึง ก็ หลักๆก็น่าจะ ประมาณนี้นะ หลักๆก็จะประมาณนี้ นี่คือ status ตัวผม ก็คือถ้าเป็นเก็บเลเวลเนี่ยคือเลือด 270,000 M Attack 12,000 นะ ที่ M Attack มันดูเยอะเพราะว่าผมใส่โล่ M Attack นะเพราะว่า ผมต้องการ heal แรงด้วยเวลาแบบไปล่าบอสอะไรเงี้ย หรือคือถ้าใครไม่ได้ซีเรียสก็ไปใส่ M damage bonus ก็ได้นะ แต่มันก็ไม่ได้แรงกว่ากันเท่าไหร่อ่ะ คือคุณต้องไปลองเองนะ อันนี้คือผมลองเซตนี้คือผมลองแล้ว อันนี้คือแรงที่สุดของผมแล้ว นะตอนนี้นะ นี่คือรายละเอียดนะ H เนี่ยก็คือ 1,600 28.8% Final Damage Bonus 55% M Pen 44 บวก 50 ก็ประมาณ 94 นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแนวทางที่ผมเล่นในตัวผมนะ ส่วน ถ้าใคร อยากจะมาแนวทางนี้แล้ว ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันจะดีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเล่นสายถึกอยู่ แล้วโอเคอยู่แล้ว ก็ดีแล้วนะ เพราะว่า มันก็มีประโยชน์เวลาลง QVM ลงอะไรเงี้ยลง PVP อย่างเงี้ยนะครับ มันคือมันไม่มีสายไหนผิดอ่ะ มันอยู่ที่ว่า คุณจะออกแบบตัวละครคุณยังไง เอาที่คุณเล่นแล้วสนุกอ่ะ โอเค ถ้างั้น คลิปนี้ผมก็น่าจะฝากไว้เท่านี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนครับ